ประสบการณ์ทำ Water Fasting เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ครั้งแรกครับ นี่ก็ผ่านมามากกว่า หกสิบแปด ชั่วโมงแล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้ทานอาหารอะไรเลย นอกจากน้ำดื่มที่ไม่มีแคลอรี่ Water Fasting คือการดื่มแต่น้ำเปล่า ไม่กินอาหารอะไรเลยเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ ไม่มีแคลอรี่เข้าสู่ร่างกายแม้แต่นิดเดียว แล้วร่างกายจะเกิดอะไรขึ้น เวลาเราทำ Water Fasting ศูนย์ถึงสิบสอง ชั่วโมง ร่างกายเราใช้กลูโคสสำรองจากตับและกล้ามเนื้อ ที่เรียกว่าไกลโคเจน อินซูลินเริ่มลดลง และร่างกายใช้พลังงานแบบปกติครับ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้ไกลโคเจนหมด ร่างกายหันมาเผาไขมันครับ เข้าสู่ภาวะคีโตซิสโดยเริ่มผลิตคีโตนจากไขมัน ซึ่งเป็นพลังงานสมองสายใหม่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมง น้ำตาลลด อินซูลินลด ไขมันถูกเผาอย่างจริงจัง เริ่มมีการกระตุ้น autophagy หรือกระบวนการรีไซเคิลเซลล์ สามสิบหกถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง autophagy ทำงานเต็มที่ เซลล์เราเริ่มล้างของเสีย กำจัดเซลล์ผิดปกติ และก็ซ่อมแซมตัวเองครับ ระบบภูมิคุ้มกันของเราเริ่มฟื้นฟู แล้วก็การอักเสบในร่างกายของเราเริ่มลดลง สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง จุดสูงสุดของการล้างระบบ autophagy ทำงานสูงสุด ระบบเผาผลาญอยู่ในโหมดเผาไขมันล้วน รู้สึกมีสมาธิชัดเจนขึ้น เพราะคีโตนส่งผลถึงสมอง ซึ่งเรื่องนี้นะ มีนักวิจัยชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่า ดรโยชิโนริโอซุมิ ซึ่งคว้ารางวัลโนเบลจากการค้นพบว่า การอดอาหารกระตุ้น autophagy ช่วยให้เซลล์ซ่อมแซมตัวเองได้ ซึ่งความรู้สึกผมหลังจากที่ทำมาแล้วมากกว่า หกสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกเนี่ย ก็จะมีอาการรู้สึกหิวอยู่บ้าง แต่ก็ทนได้นะ แล้วก็มีอาการรู้สึกแบบโหวงๆ มีอาการปวดหัวจี๊ดๆมึนหัวบ้างนิดหน่อย เพราะร่างกายของเรากำลังปรับตัว ก็เลยต้องทำอะไรเบาๆครับ พอวันที่ สาม Amazing เลย ตื่นเช้ามารู้สึกสดชื่น ทั้งๆที่ผมไม่ได้กินอะไรมามากกว่า สอง วันแล้วทำอะไรหนักๆได้มากขึ้น และรู้สึกว่าตัวเองมีสมาธิแล้วก็โฟกัสได้มากขึ้น ซึ่งผมก็ตั้งใจทำ Water Fasting เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้เซลล์ได้ซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็ปรับสมดุลให้กับร่างกายด้วย ใครอยากเริ่มทำ Water Fasting แนะนำเริ่มจากการศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ หรือใครสนใจอยากจะปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ทักมาคุยกับผมได้ครับ